กราบสวัสดีคนชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภมาเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อย Tarot Love นั่นเองนะคะ ช่องของน้ำอ้อยเองนะคะ ทีนี้เรามาเช็คดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะคะ อันนี้ดูได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ หมอไม่ได้อิงว่าจะดูแบบไทยและตะวันตก อันนี้ดูได้ทั้งสองแบบนะคะ ก็คือแบบลัคนาและก็ราศีนะคะ ดูได้เรามาเช็คดวงความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ ใครที่มีประเด็นเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครที่มีการขัดแย้งคู่ครองคนรักเท่านั้นที่จะเข้ามาดูคลิปนี้ได้นะคะ เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนำทางชีวิตให้กับตัวเองได้นะ เป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตล่วงหน้าได้ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานบวกพลังงานที่ดีก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้สร้างสรรค์ไว้นะคะ หมอบอกเลยว่ามันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณเพียงคนเดียวนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ คลิกกับตัวเองก็อาจจะเป็นพลังงานของคนอื่นที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภอาจจะเข้ามาชมเป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนอื่น ถ้ามันตรงกับคุณก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้มันเป็นพลังงานสร้างสรรค์ให้กับตัวเองไว้นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ POK2355 นะคะ ปรากฏที่หน้าจอตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแถบสีแดงๆนี้นะคะ ก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีพฤษภคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีพฤษภได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยนะคะ ที่จะได้มาอัดคลิปดีๆ ได้ชมได้ฟังแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ชาวราศีพฤษภคะ สำหรับ คอมเมนต์ดีๆนะคะหมอก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะคอมเมนต์น่ารักน่ารักหมอจะสุ่มมา1คอมเมนต์นะคะดูดวงฟรีนะคะดูดวงฟรี1คำถามนะคะ สำหรับคนที่คอมเมนต์ให้กับหมอเท่านั้นนะคะหมอจะสุ่ม1คนเท่านั้นนะคะสุ่ม1คำฟรี1คำถามนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ5ใบนะคะครูบาอาจารย์คะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ ราชินีดาบ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ราชินีดาบ3ถ้วย4ถ้วย The Lover อัศวินถือดาบ เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศี พฤษภอ่ะหมอขอขยายไพ่3ถ้วยค่ะ3ถ้วยคืออะไรคะครูบาอาจารย์คะขอคลิปไฟ3ถ้วยค่ะ 6ดาบ ขอ clarify ไพ่ของ4ถ้วยค่ะ4ถ้วยคืออะไรคะ ขอ clarify ค่ะครูบาอาจารย์4ถ้วยชาวราศีพฤษภความรักความสัมพันธ์ สองไม้ <coughs> ราชาไม้ค่ะ ขออภัย ราชาไม้ ขอขยายราชินีดาบอีกหนึ่งใบค่ะ ราชินีดาบ หมอจะ clarify ขยายนะคะ เพื่อความชัดเจนแล้วก็แม่นยำ แล้วก็จะอ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ชาวราศีพฤษคะ โอเค The Empress นะคะ ชาวราศีพฤษคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หมอเห็นว่า คุณเป็นราชินีดาบเนี่ยเหมือนกับว่าคุณมีกำแพงให้กับตัวเองแล้วใช่ไหมคะ เหมือนคุณไม่อยากให้ใครมา อยู่ในโมเมนต์ไม่ดีให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณ เพราะว่าคุณตั้งกำแพงแล้วนะ ตอนนี้คุณอยากจะหาความมั่นคงให้กับตัวเองแล้ว คุณเป็นถึงขั้น The Empress นะคะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความเพียบพร้อมในชีวิตสูง กับความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การเงินการงานความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเพียบพร้อม คุณพอใจในสิ่งที่คุณมี คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีบุญมีบารมีสูง เป็น พ่อคนเป็นแม่คนที่มีความกตัญญูหรือไม่ใช่ความกตัญญูที่มีความ สุขุมรอบคอบ แล้วก็มีความใส่ใจในการดูแลครอบครัวได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้สามถ้วยเนี่ยหมอเห็นว่าพวกคุณยังจะมีการ ความรักของคุณพวกนี้ความรักของคุณในตอนนี้หมอเห็นว่าสามถ้วยมันเป็นการ เฉลิมฉลองสิ่งสร้างสรรค์หรือว่าสิ่งอะไรที่คุณพึงพอใจในระดับหนึ่งนะคะ แต่หมอเห็นไพ่ของหกดาบที่มาขยายเป็นไพ่สามถ้วยเนี่ย เหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในมุมที่ เป็นสามคนสามความนะคะ ชาวราศีพฤษภอาจจะโดน เป็นคู่กรณีสามคนสามความอยู่ก็ได้นะคะ หรือคนรักของคุณจะไปดึงมือที่สามเข้ามา หรือคุณนี่แหละจะไปดึงมือที่สามเข้ามาเป็นรักแทรกรักซ้อนรักที่ยังไม่คลีนนะไม่ชัดเจนอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันเองถ้าไม่ใช่คุณก็จะเป็นแฟนคุณนะคะที่เป็นดึง รักแทรกรักซ้อนเข้ามาเป็นมือที่สามนะทำให้คุณได้ออกห่างถอยห่างห่างกันไปแล้วนะตอนนี้หมอเห็นว่าคนใดคนหนึ่ง ห่างกันไปแล้วนะอยู่คนละที่คนละแห่งแล้วคุณพร้อมที่จะ สู้ต่อไปข้างหน้ากับชีวิตของตัวเองไปแล้วนะคะก็คือ move on ตัวเองไปแล้ว ตัวเลือกหลายๆคนที่มีเข้าหาคุณนะหมอเห็นว่าคุณยังไม่ได้ชัดเจนกับใคร คุณยังไม่ได้ตัดสินใจกับใครนะคุณยังติดตองพินิจพิเคราะห์อยู่นะคุณกำลังตกผลึกในใจอยู่ว่าความรักครั้งนี้มันจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มันจะเป็นยังไงนะมันจะอยู่ในทิศทางไหนนะเพราะว่าคุณตอนนี้คุณ move on แล้วนะคะ คุณ move on ให้กับชีวิตของตัวเองแล้วนะคุณอยากจะมุ่งหน้ามุ่งเงินมุ่งงานมุ่งทำความ สิ่งดีๆให้กับชีวิตของอนาคตตัวเองแล้วนะคะชาวราศีพฤษนะคะคุณกำลังจะเดินทางไปไหนเนี่ย คุณคิดจะไปมี plan ที่จะวางแผนเดินทางไกลไหม อาจจะไปท่องเที่ยวไปหางานหรือว่าไป ปฏิบัติหน้าที่อะไรสักอย่างหรือไปท่องเที่ยวก็ได้นะชาวราศีพฤษเนี่ยมันมีเหมือนมี plan ไว้แล้วเหมือนมีการจัดการไว้แล้วนะ ทีนี้ไพ่ The Lover ค่ะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคู่อดีตชาติก็ได้นะคะคู่ที่สามารถที่จะ ช่วยเหลือ เหมือนกับว่าไป ช่วยเหลือหนุนนำกันหรือเป็นความ อุปถัมภ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีนะ เป็นคู่อดีตชาติ คู่ที่พวกคุณสามารถที่จะถึงแม้จะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีปัญหากันขัดแย้งกันก็จะวนเวียนกลับมาแบบนี้ค่ะวนเวียนกลับมาสร้างพลังรักให้กันแบบไม่จบสิ้นนะมันจะเป็นการวนเวียนแบบกงล้อนะคะที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะทิ้งห่างกันได้นะเป็น โชคชะตาฟ้าลิขิตให้พวกคุณได้มาเจอกันนะเป็นคู่อดีตชาติคู่ที่จะสามารถสร้างพลังรักให้กันต่อเป็นได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคุณเหมือนกับ move on เหมือนกับ ถ้าหมอบอกว่าถ้ามันเป็นความรักที่ยังอยู่ด้วยกันได้อยู่นะมันก็จะไปต่อกันได้ดีอยู่นะคะแต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่มัน อึดอัดคับข้องใจหรือมันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณ ดิ่งดาวลงอะ พวกคุณจะกลับมาง้อกันนะพวกคุณจะกลับมาง้อกันจะกลับมาสร้าง passion ให้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคุณเองนั่นแหละที่จะบุกรุกหน้าเข้าหาความรักครั้งนี้เอากลับคืนมาให้ได้นะเหมือนจะลุยแล้วจริงจังแล้วสู้แล้วนะเหมือนจะเอากลับคืนมาเหมือนจะ คือถ้ารักใครแล้วคุณจะ ทำอะไรแล้วคุณจะเร่งคุณจะรีบคุณจะด่วนไวทันการเลยนะ คุณจะเป็นคนใจร้อนรุกหนักนะคะชาวราศีพฤษ แล้วทีนี้คนรักของคุณนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างตอนนี้นะคะ ขอทราบความรู้สึกคนรักของคุณหน่อยนะคะเขารู้สึกกับคุณยังไงบ้าง อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ POK 2355ปรากฏที่หน้าจอแล้วแถบสีแดงนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยค่าครูถูกมากถูกมากจริงๆนะคะหรือจะคลิกเข้าไปที่สามเหลี่ยมใต้โพสต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะเห็นไหมคะ สามเหลี่ยมใต้โพสต์ข้างล่างนี้เห็นไหมคะสามเหลี่ยมเล็กๆคลิกเข้าไปก็จะเห็นค่าครูเห็น ID ไลน์หมอแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะชัดเจนนะคะเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมอได้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีพฤษภได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมอได้อัดคลิปดีๆแบบนี้ได้เรื่อยๆนะจ๊ะ อ่ะ ความรู้สึกของคนรักชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง3ใบค่ะครูบาอาจารย์คะ โอ้ว้าว ขอขยายคาลิฟาย5ถ้วยค่ะ ขอคาลิฟาย5ถ้วยนะคะ เข้าใจละ1ถ้วยแล้วก็5ถ้วยแล้วก็ไพ่8ไม้นะคะมาขยายคาลิฟายของ5ถ้วยเป็นไพ่ของ Six of Cups นะคะ6ถ้วย โอเค ชาวราศีพฤษภคะคนรักของคุณเขารู้สึกกับคุณว่าเขาอยากจะมอบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันเป็น ความรักที่สมบูรณ์แบบเป็นความรักที่มี passion มีการโรแมนติกมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สร้างมุมมองไปถึงอนาคตด้วยกันได้เลยนะเขารักคุณนะคะชาวราศีพฤษภ เขารักคุณมากนะเขาพร้อมที่จะมอบความสุขความอบอุ่นแบบ เทหมดใจไปบนหน้าตักของเขาเลยนะเขารักคุณมากๆเลยคุณคือ คนรักที่เขารักมากที่สุดนะคะ แต่เขาก็ยังนึกถึงอดีตรักเก่าๆเขายังนึกถึงอดีตรักเก่าๆที่เขาเคยจบมาแล้วผ่านมาแล้วเลิกกันมาแล้วหรือว่าเขาบอกคุณนั่นแหละว่าคุณยังลืมรักอดีตเก่าได้หรือยัง นะเขายังมองคุณว่ายังลืมอดีตรักเก่าๆยังไม่ได้ใช่ไหม อ่ะถ้าลืมไม่ได้ก็ให้ลืมซะนะคะเขาจะได้มาเริ่ม passion ใหม่ๆกับคุณคือ8ไม้เขาจะมามีปาฏิหาริย์กับคุณมีความรักดีๆกับคุณแบบว่องไวแบบทันการแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้ส่ง ข้อความมาบอกเลยแบบไม่ได้สื่อสารล่วงหน้าเลยแบบไม่ได้นัดล่วงหน้าเลยเขาจะมาแบบฉับพับ ฉับไวทันการ มาแบบรวดเร็วแบบคุณไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนแบบปาฏิหาริย์ก็ได้นะคะชาวราศีพฤษภเห็นไหมคะ อันนี้มองได้2กรณีถ้าไม่ใช่ตัวของชาวราศีพฤษภเองที่มองอดีตอยู่นึกถึงอดีตอยู่คนรักเก่าๆอยู่ ก็อาจจะเป็นคนรักของชาวราศีพฤษภเองนี่แหละนะ ที่เขายังนึกถึงอดีตเก่าๆยังลืมไม่ได้ยังนึกถึงแฟนเก่าครอบครัวเก่านะหรือคู่ครองเก่าๆที่เขาเคยสร้างสัมพันธไมตรีต่อกันมายาวนานก็ได้นะชาวราศีพฤษภ เขาอยากจะบอกคุณแบบนี้นะแต่ใน passion ดีๆเขามีให้คุณมากเลยนะ passion ดีๆความรักดีๆสิ่งดีๆเขามีให้คุณเต็มเปี่ยมนะคะ เขาอยากจะมาสร้างพลังงานที่แบบ มีความรักความสุขแบบ ปาฏิหาริย์ที่คุณแบบตะลึงเลยก็ได้นะชาวราศีพฤษภ แล้วทีนี้ความรู้สึกของคุณล่ะคะคุณรู้สึกกับเขายังไงบ้างนะคะชาวราศีพฤษภ คุณรู้สึกกับเขายังไงบ้างคะ3ใบค่ะขอทราบความรู้สึก ชาวราศีพฤษภที่มีให้คนรักค่ะครูบาอาจารย์คะ 6ถ้วย 8ไม้ 4เหรียญ ใบเดิมๆเลย อ่ะ ขอขยายไพ่ของ4เหรียญ ขอขยาย4เหรียญค่ะครูบาอาจารย์ค่ะ The Star ว้าว โอเค คุณรู้สึกกับคนรักนะคะ หมอคิดว่า พวกคุณน่าจะเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วก็ได้นะคะ ที่หมอเห็นพลังงานไพ่นะ อาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า เคยมีลูกด้วยกัน เคยมีความรักต่อกันและกัน นะ เขาบอกว่าคุณเนี่ย คือคนในครอบครัวเขา คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ เขายังจะสามารถสร้างความอบอุ่น สร้างครอบครัว แล้วก็สร้าง passion สร้างความรักให้กันได้อยู่ นะ เนี่ยเห็นไหม8ไม้ คุณก็มี8ไม้ เขาก็มี8ไม้ คุณก็มี6ถ้วย เขาก็มี6ถ้วย เห็นไหม เป็นไพ่เดิมๆที่หมอเปิดตะกี้นี่เอง เป็นความรู้สึกของเขา แต่นี่มันเป็นความรู้สึกของคุณนะ เนี่ยเห็นไหม ได้ไพ่เหมือนกันเลยนะ เขาบอก คุณเนี่ยบอกกับคนรักว่า คุณยังมองคนรักเป็นครอบครัวอยู่ คุณยังรักอยู่ คุณอยากจะส่งสื่อสาร อยากจะส่งข้อความไปบอก ให้คนรักทราบว่า ฉันยังอยากที่จะต้องการคุณอยู่ ฉันยังอยากที่จะมอบความรักให้คุณอยู่นะ สี่เหรียญเนี่ยเห็นไหม ยังหึงอยู่ ยังหวงอยู่ ยังอยากจะเก็บกันและกันไว้อยู่นะ เป็น The Star นะ ตอนนี้เขา คุณดูเหมือนจะเยียวยาหัวใจตัวเอง คุณมีความหวังมากนะ ชาวราศีพฤษภ คุณมีความหวังให้กับคนรักของคุณคนนี้มากนะ คุณอยากจะเอาเขากลับมา สร้าง passion ดีๆ มอบความสุขความอบอุ่น เป็นดาวค้างฟ้า เป็น The Star เป็น ดาวโดดเด่นของคุณ เป็นคนที่ในใจของคุณ เป็นผู้หญิงที่ คุณไม่สามารถที่จะละเลยแล้วก็ปล่อยทิ้งเขาไปได้เลย เป็นผู้ชายที่คุณ ผู้ชายหรือผู้หญิงที่คุณ มุ่งมั่นตั้งใจมีความหวังกับเขามากที่สุดเลยนะคะ เขาคือดาว เขาคือ คนในดวงใจของคุณที่สุดนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีพฤษภ แนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ